อนาคตของมือถือ Samsung กำลังจะไปทางไหน ทำไมถึงตัดรุ่น Note ออก Samsung กำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากที่เพิ่งเปิดตัว เอส ยี่สิบสอง Series กันไปหมาดๆ หลายๆ คนคงจะเห็นแล้วแหละว่ารุ่น เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยมีรองรับปากกา S Pen แถมมีช่องใส่ปากกาในตัวด้วย อ้าวแล้วแบบนี้มันก็เหมือนรุ่น Note สี่ Samsung ไม่ทำ Note Series แล้วหรอ แล้วแฟน Note เนี่ยยังต้องรออยู่ไหม ใช่ค่ะ ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ Samsung ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะไม่ทำ Note Series อีกต่อไป แต่ว่าจะย้ายปากกา S Pen ไปไว้ในรุ่น Ultra แทน เมื่อก่อนในช่วงแรกที่ Galaxy Note Series ออกมาเนี่ยมีความน่าตื่นตาตื่นใจมีความแปลกใหม่ แล้วก็แตกต่างจากสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆในตลาด ทั้งขนาดที่ใหญ่กว่ามากๆ แล้วก็มีปากกา มีช่องใส่ปากกาในตัว เพราะฉะนั้นคนที่ชอบปากกา stylus เนี่ยก็จะเป็นแฟนของ Note Series ไปด้วย แต่ว่าทุกวันนี้ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วแหละว่าแทบจะทุกค่ายมือถือแข่งกันเครื่องใหญ่หน้าจอใหญ่ไม่ไหวแล้ว แม้แต่ Samsung ก็เหมือนกัน S Series เนี่ยในรุ่น Ultra ก็ใหญ่เทียบเท่ากับ Note แล้ว แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีเหมือนใน Note เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Edge Screen หน้าจอแล้วตอนหลังก็ปากกามาด้วยเรียกได้ว่าเหมือน Note เลย ด้วยความที่แทบจะไม่มีข้อแตกต่างเลยในตอนนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม Samsung ถึงจะไม่มี Note Series อีกต่อไป แล้วก็อย่างที่ออยบอกไปตอนต้นก็คือเขาจะย้ายมาไว้ในรุ่น Ultra ค่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะ แถมยังมีข่าวอีกว่า Samsung เขาได้ย้ายทีม อาร์ แอนด์ ดี ของ Note Series ไปทำ Foldable Phone หรือว่าโทรศัพท์พับได้แทน เพราะตอนนี้มือถือพับได้ของ Samsung เรียกได้ว่ายืนหนึ่งในตลาดสมาร์ทโฟนเลย ขายดีเทียบเท่ากับมือถือเรือธงรุ่นอื่นๆเลยนะ อย่างปีที่แล้วเนี่ย Z Flip สาม ก็ขายดีเป็นอันดับต้นๆ อันดับหนึ่งของเกาหลีเลยค่ะ หมายความว่าคนทั่วไปเริ่มเปิดใจให้มือถือพับได้มากขึ้นแล้ว อย่างออยเองเนี่ยซื้อรุ่น Z Flip สาม มาเหมือนกันนะ เพราะรู้สึกว่ามือถือพับได้เนี่ยไม่ใช่กิมมิคต่อไป เราสามารถใช้งานได้จริงทั้งหน้าจอด้านหน้าที่พอจะใช้งานได้ แล้วก็หลายๆ ครั้งออยก็ได้ใช้ benefit จากการพับได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งโต๊ะ แล้วก็การพับเพื่อปกป้องหน้าจอต่างๆ รวมถึงขนาดที่กระทัดรัดมากขึ้นเมื่อเราพับด้วย ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของความทนทานของหน้าจอที่พับได้ใช่ไหม แต่ว่าในรุ่นล่าสุด Z Fold สาม Z Flip สาม เนี่ยเขาก็ได้พัฒนาให้แข็งแรงขึ้นเยอะแล้ว แถมในรุ่น Z Fold สาม เนี่ยยังรองรับ S Pen โฟร์ ปากกา S Pen แบบพิเศษด้วย เพราะถึงแม้ว่าหน้าจอจะแข็งแรงทนทานขึ้น แต่ก็ยังไม่แข็งแรงเท่ากับมือถือทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้น S Pen ที่ใช้เนี่ยก็ยังจะต้องเป็น S Pen แบบพิเศษอยู่ ซึ่งออยว่าคอนเซปต์มือถือพับได้กับปากกา stylus เนี่ยเป็นอะไรที่ work มากเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นแท็บเล็ตจะให้ถือตลอดก็คงเป็นไปไม่ได้ การที่พับได้เนี่ยมันเหมือนกับเรามีสมุดโน้ตติดไว้กับตัวเลยอะเวลาไม่ใช้ก็พับเก็บ เวลาจะใช้ก็กางออกมา มีพื้นที่ให้เขียนเยอะขึ้น อันนี้ออยว่าตอบโจทย์มากๆเลย เหลือก็แค่พัฒนาให้แข็งแรงขึ้นเท่านั้นเอง นอกจากความทนทานแล้วก็ดีไซน์ที่เขายังต้องพัฒนาต่อไปอีก การที่เขาย้ายทีม อาร์ แอนด์ ดี จากทีม Note Series มาไว้ Foldable Phone เนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าในอนาคตเราอาจจะเห็นลูกเล่นใหม่ๆ การพับแบบใหม่ๆ อีกเยอะมาก นอกจากนี้ Samsung เขายังยืนหนึ่งเรื่องของหน้าจอด้วย เขามีบริษัทย่อยที่ผลิตหน้าจอเป็นของตัวเอง แล้วก็ผลิตให้ค่ายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Oppo Find N ต่างๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของหน้าจอเนี่ยไม่แปลกที่ Samsung จะเป็นผู้นำนวัตกรรมใหม่ๆ ให้แก่วงการมือถือ อย่างในงาน ซี อี เอส สองพัน พันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้มีการโชว์การพับรูปแบบใหม่ๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Samsung Flex S Flex G ที่สามารถพับได้ถึง สาม ทบ Samsung Flex Note ที่เอาไว้สำหรับการทำงานเอาไว้จดโน้ตเอาไว้แทนแท็บเล็ตโดยเฉพาะ หรือว่าจะเป็น Samsung Flex Slidable มือถือที่สามารถสไลด์ไปมายืดหดหน้าจอได้ด้วยค่ะ ก็มารอติดตามกันนะคะว่าอนาคตจะมี Official มือถือพับได้รูปแบบไหนออกมาบ้าง เราสามารถ customize ได้เลยว่าการพับแบบไหนที่เหมาะกับเราแล้วก็เลือกซื้อแบบนั้น แถมตอนนี้ยังมีข่าวลือด้วยนะว่า Samsung Galaxy Z Fold สี่ ที่จะออกมาในช่วงปลายปีนี้เนี่ยจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีช่องใส่ปากกา S Pen ในตัวด้วยนะ เราไม่ต้องไปหาซื้อปากกา S Pen แยกซื้อเคสแยกแล้ว พกพาสะดวกตอบโจทย์มากๆแน่นอน ยังไงก็ตามจุดเด่นของ Samsung อีกจุดหนึ่งที่ออยชอบมากๆ ก็คือเขาใส่ใจในเรื่องของ multitasking มากๆ นอกจากรูปลักษณ์ของโทรศัพท์แล้วฟีเจอร์ด้านในก็ด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งหน้าจอ Picture in Picture หรือว่า Samsung DeX ที่ออยเชื่อว่าหลายๆ คนก็ชอบเหมือนออยแน่นอน สรุปว่าก็ประมาณนี้ Galaxy Note ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แฟนๆ Note เนี่ยไม่ต้องไปประท้วงหน้าตึก Samsung ให้เอา Note กลับมานะ เพราะว่าเขามีผู้สืบทอดเป็น Galaxy S Ultra นั่นเอง หรือว่าถ้าเกิดใครอยากลองอะไรใหม่ๆ อยากมีพื้นที่เขียนเยอะๆเนี่ย Galaxy ซี โฟร์ ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีเหมือนกันค่ะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่ากับแนวทางใหม่ของ Samsung ชอบมือถือพับได้กันไหม วันนี้ก็ประมาณนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ